ต้นไม้ดีมีมงคลนะคะ จะมาแนะนำให้ท่านรู้จักกับต้นนี้นะคะ ของสวนล้านก้าวฟาร์ม บอนใบถ้วยหรือบอนกระดาษดำใบถ้วยนั่นเองนะคะ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบอนค๊อฟฟี่คัพค่ะ เป็นไม้ริมน้ำเจริญเป็นกอนะคะ สูง 1.5 เมตรได้นะคะ จะมีไหลแตกออกมาจากลำต้น เป็นกระจุกด้านล่าง ใบเป็นใบเดี่ยวออกเวียนรอบลำต้นนะคะ แผ่นใบห่อเป็นรูปถ้วย โคนก้านใบงุ้ม ประกบกันนะคะ ก้านใบยาว เส้นใบแบบ ร่างแหนะคะ สีม่วงอมดำ นะคะ ใบร่างแหสีม่วงอมดำชัดเจน ออกดอกพาดเล็กนะคะ เป็นช่อบริเวณซอกใบ มีกาบประดับห่อหุ้มสีนวล ดอกเพศเมียอยู่ส่วนล่างของช่อดอก มีผลสีเขียว ภายในผลมีหลายเมล็ด ที่สวนล้านก้าวฟาร์มได้นำมาปลูกด้วยดินเหนียวใส่น้ำ นะคะ ใส่น้ำแล้วก็ ลงในกระถางแบบนี้นะคะ ประมาณ 25 เซน หรือให้น้ำท่วมดินเหนียวนะคะ นำไหลของบอนใบถ้วยลงกลบดินเล็กน้อยนะคะ บอนใบถ้วยชอบแสงแดดแต่ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ควรวางไว้ในที่ที่มีแสงแดด ช่วงเช้าค่ะ ช่วงบ่ายควรเลี่ยง หรือนำเข้าในที่ที่มีแสงแดดล่ำไร หรือจะใช้วิธีพรางแสงก็ได้นะคะ ทางสวนล้านก้าวฟาร์มขยายพันธุ์ บอนใบถ้วยด้วยการแยกไหล บอนใบถ้วยหรือบอนค๊อฟฟี่คัพ นั้น ลำต้นทุกส่วนมีน้ำยาง นะคะ มีน้ำยางใสนะคะ เมื่อถูกลมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลควรระวัง หากสัมผัสโดนยางจะทำให้เกิดอาการคันได้ บอนค๊อฟฟี่คัพเป็นต้นไม้ตระกูลบอนที่นิยมนำมาประดับอาคารสถานที่ สวนล้านก้าวฟาร์มจะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคล ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สวนล้านก้าวฟาร์มเราด้วยนะคะ สนใจต้นไม้ทักหาเราได้นะคะค่ะเรายินดีตอบทุกคำถามนะคะสอบถามได้ราคาเป็นกันเองนะคะสวัสดีค่ะ